เจ้าก็มาถึงวิดีโอที่สามของบทที่แปดแล้วนะเจ้าที่ชื่อว่าการฟื้นฟูความคิดจิตใจใหม่หรือว่าเปลี่ยนความคิดใหม่นะเจ้าป้อมหรือว่าฐานที่มั่นของซาตานที่มันอยู่ในเฮานะเจ้าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ซีเรียสจริงจังบ่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะเจ้าคือเฮามาดูกันว่าเฮาจะจัดการกับพวกป้อมหมู่เนี่ยจะใดนะเจ้าสิ่งแรกที่เฮาจำเป็นจะต้องเนี่ยนะเจ้าก็คือหนึ่งเฮาต้องปิดประตูปิดช่องทางต่างๆบ่ให้มันเข้ามาหาเฮาได้ในชีวิตแต่ก่อนที่เฮาเคยเปิดไว้หรือว่าเปิดละไว้ให้ศัตรูเข้ามาผ่านทางอย่างผ่านทางความบาปนะเจ้าปิดมันถ้าในบทที่แล้วเฮาได้เรียนรู้แล้วว่าป้อมของเฮามีอย่างพองนะเจ้าถ้าไผได้เขียนได้คิดได้แล้วว่าป้อมของตนเองมีอย่างพองแล้วก็ได้มอบให้กับพระเจ้าจัดการหรือว่ามอบให้พระเยซูจัดการนะเจ้าก็แปลว่าเฮาได้เอาที่นั่งหรือว่าเอาพื้นที่ของมันที่มันมีในชีวิตของเฮาออกจากบ้านของเฮาออกจากห้องของเฮาออกจากชีวิตของเฮาละนะเจ้าฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะเจ้าตีมาเดี๋ยวนี้เฮามั่นใจแล้วก็คาดหวังได้เลยนะเจ้าว่าเฮาสามารถกำจัดป้อมหมู่นี้ได้ถึงแม้ว่าแต่ก่อนเฮาจะเคยพยายามเอามันออกไปในชีวิตของเฮาพยายามแล้วพยายามแหมเต่าใดก็ตามแต่บัดเดี๋ยวนี้คือมั่นใจได้นะเจ้าว่าเฮากำจัดได้นะเจ้าอ่ะอันที่สองที่เฮาจะจัดการกับป้อมของเฮาป้อมหมู่นั่นนะจำเป็นที่จะต้องทำนะเจ้าก็คือเฮาต้องเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อตนเองไปตลอดชีวิตนะเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบเกี่ยวกับชีวิตของตนเองนะเจ้าบ่ใช่ให้คนอื่นมารับผิดชอบเฮานะเจ้าอันเนี้ยบ่เกี่ยวกับการที่เฮาอธิษฐานขอกับพระเจ้าหรือว่าขอให้คนอื่นช่วยเฮาอันนี้บ่เกี่ยวกันนะเจ้าแต่อันนี้เฮาทำเพื่อเสรีภาพของเฮาเพื่อที่เฮาจะได้เติบโตขึ้นนะเจ้าจำข้อพระคัมภีร์สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสามได้ก็เจ้าที่บอกว่าเฮามีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตที่จะใจในทางของพระเจ้าได้เฮามีทุกอย่างแล้วนะเจ้าพระเจ้าได้กำหนดไว้แล้วว่าเรื่องบางอย่างเป็นหน้าที่ของพระเจ้าแล้วก็บางอย่างก็เป็นหน้าที่ของเฮาแม่นก็เจ้าไปน้องบางเรื่องเป็นหน้าที่ของพระเจ้าและบางเรื่องก็เป็นหน้าที่ของเฮาที่เฮาจะต้องทำถ้าเฮาบ่ยะหรือบ่ทำในหน้าที่ที่เป็นของเฮามันก็บ่เสร็จมันก็มีไผยะพระเจ้าจะบ่ยะแทนเฮาในส่วนที่เป็นหน้าที่ของเฮานะเจ้าเช่นอ่ะบ่มีไผที่จะยกโทษให้คนคนนั้นคนนี้ได้แทนเฮาน่ะอ่ะยกโทษให้จิมขอยกโทษให้คนนั้นให้จิมมันยะให้เฮาเจ็บมาเดี๋ยวนี้ตัวเฮายกโทษบ่ได้บ่มีไผยกโทษแทนกันได้นะเจ้าแล้วบ่มีไผสามารถเลือกที่จะเชื่อในความจริงของพระเจ้าแทนกันได้ความเชื่อนี่มันเชื่อแทนกันบ่ได้นะเจ้านี่คือส่วนที่เฮาต้องเชื่อเองเป็นหน้าที่ของเฮาเองนะเจ้ายกโทษเฮาก็ต้องเป็นคนที่ยกโทษไปให้คนอื่นย่าฮื้อก็บ่ได้ความเชื่อมันก็ต้องเป็นความเชื่อของเฮาจะให้คนอื่นมาเชื่อแทนเฮาก็บ่ได้อ่ะเชื่อฮื้อจิมเชื่อฮื้อจิมยกโทษฮื้อจิมมันบ่ได้แม่นก็เจ้ามาดูแหมตีเนาะให้เฮาสังเกตข้อพระคัมภีร์สองโครินธ์บทที่สิบข้อสามถึงข้อห้านะเจ้าบอกว่าตัวเฮาเองที่เป็นผู้สู้รบเฮาเองเป็นผู้ทำลายข้อโต้แย้งข้ออ้างต่างๆแล้วก็เฮาเองที่เป็นผู้ที่จับความคิดทุกความคิดให้อยู่ใต้พระเยซูแม่นก็เจ้านี่คือตัวเฮาที่ยะหน้าที่ของเฮา พระเจ้าทำในส่วนของพระเจ้าและเฮาก็มีหน้าที่ของเฮานะเจ้าอันนี้คือหลักการที่สำคัญที่เฮาต้องเข้าใจและเฮาต้องยึดไว้นะเจ้าใครมีหน้าที่เนี่ยอะหยังอันเนี้ยต้องฮู้ว่าตนเองมีหน้าที่เนี่ยอะหยังนะเจ้าถ้าเฮาฮู้แล้วมันก็จะยะให้เฮาเติบโตแล้วก็เป็น Christian ที่เป็นผู้ใหญ่ได้เติบโตได้นะเจ้าสร้างความแตกต่างมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างได้นะเจ้าจำได้ก็เจ้าเรื่องเมืองเยริโคเฮามาดูเรื่องนี้เนาะที่พระเจ้าให้เขาเดินรอบกำแพงเมืองเยริโคเจ็ดวันแม่นก็เจ้าเขายะตามที่พระเจ้าบอกบ่ว่าจะเป็นปุโรหิตเนาะเครื่องดนตรีต่างๆคนนั่นหามนั่นเป่านั่นเป่านี่แต่ละคนมีหน้าที่แต่ให้เดินรอบเมืองเยริโคเจ็ดวันแม่นก็เจ้าลองคิดดูว่าเขาน่าจะรู้สึกตลกตลกแปลกๆบอกได้เนาะตีได้ยะตามคำสั่งของพระเจ้าตีบอกคือทำฉะนั้นบ่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นทำกันทั่วไปนะเจ้าเพราะว่าอย่างเพราะว่าเฮาทุกคนก็ฮู้ว่าการที่เดินรอบกำแพงเมืองมันก็เจ้าเดิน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 มันบ่สามารถที่จะทำให้กำแพงมันก่นลงหรือว่าทำลายลงได้แม่นก็เจ้าแต่ตามที่พระเจ้าได้สัญญาไว้ในวันที่เจ็ดหลังจากที่หมู่เขาเนี่ยตามวิธีที่พระเจ้าได้บอกในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันวันที่เจ็ดกำแพงก็ล่มลงทลายลงหมู่เขาก็ตีชนะเมืองเยริโคแม่นก็เจ้าสิ่งที่เกิดในเรื่องนี้ก็คือพระเจ้าบอกให้เราทำตามหน้าที่ของเราพระเจ้าทำในหน้าที่ของพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็คล้ายๆกับการเอาชนะป้อมต่างๆของเราหลายๆครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเออมันมีอย่างเปลี่ยนแปลงเลยนะเออเนี่ยแล้วเนี่ยแหมนะเดินแล้วเดินแหมหรือว่าขอพระเจ้าแล้วขอพระเจ้าแหมเนี่ยวิธีเนี่ยตีกำเดียวเขาจะบอกกันเนี่ยเจ้าเนี่ยเป็น สองสาม อาทิตย์ไม่เห็นมีอย่างเกิดขึ้นเลยก็เลยหยุดเดินหยุดเนี่ยเพราะว่าไม่เห็นผลมันมีอย่างเกิดขึ้นในวันนั้นนะเจ้าในพระธรรมสองโครินธ์บอกไว้ว่าอาวุธของเฮาบ่ใจเหมือนอย่างอาวุธของโลกนี้เนาะที่เป็นปืนเป็นไม้เป็นมีดอย่างนั้นเนาะฮือเฮาฮู้ไว้แล้วก็เข้าใจว่าถ้าเฮาตั้งมั่นที่จะเลือกเชื่อในความจริงบ่ว่าความรู้สึกจะบอกกับเฮาจะใดฮือเฮาเดินรอบกำแพงรอบเมืองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อทำลายป้อมนั่นจนในที่สุดป้อมมันจะถูกทำลายไปเองพี่น้องที่ฮักเฮาบ่ต้องเอาความรู้สึกมาย่าให้เฮาหยุดที่จะทำตามที่พระเจ้าสั่งไว้นะเจ้าเดินรอบกำแพงเมืองไปติ๊กๆจนกว่ามันจะถูกทำลายนะเจ้าก็คือปฏิเสธคำโกหกไปติ๊กๆแล้วก็รับเอาความจริงนี่คือกุญแจของการเติบโตก็คือเฮาต้องรู้ว่าหน้าที่ของเฮาคืออหยังนะเจ้าอันที่สามที่เฮาจะจัดการกับป้อมนะเจ้าก็คือฮือเฮาจับทุกๆความคิดของเฮานะเจ้าสองโครินธ์บทที่สิบข้อห้าบอกไว้เนาะคือจับทุกๆความคิดไว้สมมุติว่าความคิดจิตใจของเฮาเป็นเหมือนสนามบินนะเจ้าแล้วก็ตัวเฮาเองเป็นผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศอ่าเจ้าหน้าที่จราจรทางอากาศเนี่ยอธิบายหน่อยหนึ่งเนาะหน้าที่ของเขาก็คืออนุญาตให้เครื่องบินลำนี้ลงอ่าบ่ให้เครื่องบินลำนี้ลงหรือว่าล้อก่อนต่อแถวเขาเป็นผู้ควบคุมว่าให้ลงได้บ่ให้ลงเตื้อหรือว่าหยังนะเจ้าอ่ะสมมุติว่าความคิดจิตใจของเฮาเป็นเหมือนสนามบินและตัวเฮาเองเป็นผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศและมีความคิด หลายๆอย่างวนเวียนอยู่ในหัวเฮาอืมสมมุติว่าความคิดหลายๆอย่างเนี่ยเป็นเครื่องบินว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 นแล้วเฮาเป็นผู้ควบคุมการจราจรนั่นและตัวเฮาเองก็มีสิทธิ์ควบคุมมันว่าจะฮื้อลำไหนความคิดไหนลงจอดและบ่ฮื้อลำไหนจอดหันลำกลับไปมันวนได้แต่เฮามีสิทธิอนุญาตให้มันลงจอดหรือบ่ลงจอดได้อันนั้นคือสิทธิของเฮานะเจ้า เฮาอยู่ในสงครามระหว่างความจริงกับคำโกหกนะเจ้าป้อมทุกป้อมก็คือคำโกหกที่ฝังแน่นแล้วก็อยู่ลึกในเฮากุญแจที่จะทำลายมันได้สิ่งแรกนะเจ้าเฮาต้องฮู้ว่าคำโกหกหรือคำขี้จุนั่นคืออะหยังใครคือผู้ร้ายไอ้เนาะแล้วเฮาก็ไปจับมันหลังจากนั้นก็คือเปลี่ยนความคิดใหม่นะเจ้าโดยเอาความจริงมาแทนที่คำโกหกเฮาฮู้แล้วว่าเฮากึดว่าตนเองเป็นเจ้านี่เจือในคำโกหกเจ้านี่เอ๊ะแล้วความจริงของพระเจ้าคือหยังเอาความจริงนั่นมาแทนนะเจ้ามีบางคนที่เคยเรียนบทเรียนเสรีภาพนะเจ้าแล้วก็เขาก็ได้รับเสรีภาพแต่ๆละเขาก็โอ้เย้ได้รับเสรีภาพแล้วจากคำโกหกคำคิดจุแล้วเดี๋ยวนี้มาเชื่อเจ้านั้นแล้วนะเจ้าใช่เจ้าเขาได้เสรีภาพแล้วแต่แต่แต่มันไม่ได้จบต่ออันนะเจ้าพี่น้องที่ฮักเสรีภาพเนี่ยได้แล้วจบก็มันก็ยังนะเจ้าถึงแม้ว่าเขาจะเฮียนฮู้และจับโกหกได้แล้วและบ่ได้เป็นทาสของมันแล้วแต่การคงอยู่หรือใช้ชีวิตอย่างมีเสรีภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นแหมเรื่องนึงเจ้าเฮาได้เสรีภาพตอนนี้แล้วเฮาจะต้องยึดมันไว้และใช้ชีวิตอย่างมีเสรีภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเจ้าอ่ะอันที่สี่ที่จะทำลายป้อมนะเจ้าเฮาจะต้องเปลี่ยนการคิดวิธีคิดแบบใหม่นะเจ้ามาดูว่าเฮาจะจัดการกับมันจะใดนะเจ้าหนึ่งฮือจับหรือว่าฮือฮู้ว่าคำโกหกขี้จุที่เฮาเชื่อมาตลอดคือหยังนะเจ้าเมื่อเฮาอู้ถึงคำว่าคำโกหกหลอกลวงที่เฮาได้เชื่อเนี่ยเฮากำลังอู้ถึงทางไหนสิ่งไหนที่เฮาฮู้ตัวว่ากำลังกึดหรือว่าเชื่อและมันบ่ตรงกับความจริงที่พระเจ้าบอกไว้มันบ่เข้ากันกับในพระคัมภีร์อันเนี้ยคือคำขี้จุหลอกลวงนะเจ้าฉะนั้นเฮาจะบ่ไปสนใจกับความรู้สึกที่มันมาจากคำหลอกลวงนั่นนะเจ้าบ่ต้องสนใจอดีตที่เคยเชื่อมาก่อนเคยเชื่อว่าตนเองเป็นคนง่าวเป็นคนบ่ฉลาดเฮาบ่ต้องไปสนใจอดีตที่เฮาเคยเชื่อมาก่อนเฮาเดี๋ยวนี้เฮาฮู้แล้วว่ามันคือคำโกหกฮือเฮาเพียงแต่พอไปตีกำอู้ของพระเจ้าพระเจ้าว่าอย่างไว้คือตั้งใจฟังกำอู้นั่นหมดใจเลยเทใจหมดเลยที่จะเชื่อฟังในกำอู้นั่นนะเจ้าบางคนเนาะเชื่อว่าตนเองสกปรกง่าวอ่อนแอเนี่ยไอ้อย่างมันเนี่ยเป็นคำโกหกนะเจ้าอ่ะสองมาดูว่าหลังจากที่เฮายับมันได้แล้วเฮามาดูถึงผลกระทบของคำโกหกนั่นที่มีในชีวิตของเฮาอ่าจับมันได้ละหนึ่ง สองผลกระทบที่มันมีในชีวิตของเฮานะเจ้ามาลองคิดดูว่าคำโกหกเนี่ยที่เฮาจับมันได้แล้วมันมีผลจะใดในชีวิตของเฮาพ่องวิธีนี้จะช่วยให้เฮานึกถึงตนเองว่าถ้าเฮาบ่ได้เชื่อในคำโกหกนั่นเฮาจะเป็นคนแบบไหนอืมนะจ๊ะมันก็เป็นกำลังใจหนุนใจให้เฮานะเออถ้าเฮาบ่ได้เชื่อคำคิดเจ้านั้นเฮาจะเป็นแหมอย่างนึงแต่บัดนี้พอเฮาเชื่อเฮาก็เลยเป็นแบบนี้นะเจ้ายกตัวอย่างผลกระทบของบางคนก็คือ มันยะคือเขาไปติดยาติดเปื้อนติดอย่างอื่นเพราะถูกคำโกหกบอกว่าตนเองบ่มีไผสนใจอยากเป็นคนเด่นคนดังนะก็เลยต้องไปติดยาหรือว่าน้อยใจหรือว่าอย่างนี้คือผลกระทบในชีวิตของเขาทำลายแล้วก็ทำลายชีวิตนะเจ้าเมื่อเฮาฮู้ถึงผลกระทบที่มีต่อชีวิตของเฮาแล้วมันอาจจะช่วยเฮาฮื้ออยากที่จะกำจัดมันนักขึ้นอืมนะเจ้าหลังจากที่มาดูแล้วว่ามันกระทบจะได้อันที่สามมาดูข้อพระคัมภีร์คือเฮาเสาะหาข้อพระคัมภีร์เต้าที่จะเสาะได้นะเจ้าที่อู้ถึงความจริงที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เฮาเชื่อมาก่อนนะเจ้าคือเฮาจดไว้เขียนไว้บางคนอาจจะบ่เก่งบ่แกว่นเรื่องพระคัมภีร์ก็อาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเสาะหาหน่อยหรือว่าขอหรือคุยกับเพื่อนที่ฮู้พระคัมภีร์หรือว่าขอคำหนุนใจบอกคือเขาบอกความจริงหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะหรือว่าอาจารย์หรือว่าไผนะเจ้าที่จะช่วยอู้เกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ความจริงของเรื่องนั้นๆที่เฮาเชื่อนะเจ้าคือจำไว้คือเสาะไว้นักเท่าที่จะเสาะได้นะเจ้าหลังจากที่เฮาได้ข้อพระคัมภีร์แล้วเฮาก็จะยะแบบนี้นะเจ้าตรงๆเลยก็อู้ต่อตนเองอู้ต่อโลกนี้บอกว่าฉันปฏิเสธหรือว่าบ่เอาบ่ยอมรับคำโกหกที่ว่าฉันเป็นคนโง่เป็นคนสกปรกบ่สะอาดและฉันประกาศและยอมรับความจริงที่ว่าฉันได้รับการล้างให้สะอาดแล้วโดยพระเยซูและฉันเป็นคนบริสุทธิ์เป็นลูกของพระเจ้าที่บริสุทธิ์อืมนะเจ้าคือปฏิเสธอะหยังบ่เอาอันนั้นแล้วก็รับเอาความจริงของพระเจ้านะเจ้าสุดท้ายอันที่ห้าที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องอ่านข้อพระคัมภีร์ที่เราเสาะมาเมื่อกี้นะเจ้าอ่านทุกวันทุกวันนะอันนี้คือเอาความจริงมาแทนตีบนะเจ้าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราอ่านข้อพระคัมภีร์หรือว่าอู้ข้อพระคัมภีร์ส่งเสียงออกมานะเจ้ามันจะช่วยได้นะเจ้าเพราะเราได้ยินตัวนะเจ้าลองเนี่ยดูแนะนำให้ทำสี่สิบวันนะเจ้าหรือเมินกว่านั้นก็ได้นะเจ้าเพราะเป็นการช่วยให้เราเตือนตนเองอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับความจริงของพระเจ้านะเจ้าและถ้าพระเจ้าบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความจริงผ่านทางพระคัมภีร์นะเจ้ามันก็เป็นความจริงแต้ๆสำหรับเฮานะเจ้าพี่น้องอ่ะทำไมต้องยะสี่สิบวันนักจิตวิทยาหรือเปิ้นศึกษากันมาแล้วอ่ะการที่คนหนึ่งจะเลิกนิสัยหรือว่าสร้างนิสัยใหม่ๆขึ้นมาที่จะยะเป็นประจำหรือว่าเลิกยะใช้เวลาประมาณหกอาทิตย์หรือว่าประมาณสี่สิบวันถึงจะเลิกได้หรือว่าจะสร้างนิสัยใหม่ได้นะเจ้าฉะนั้นเราลองทำสี่สิบวันดูนะเจ้าตีว่าไปตะกี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะเมื่อเราจัดการกับปัญหาฝ่ายจิตวิญญาณของเราแล้วนะเจ้าเราก็ได้ปิดประตูบ่ให้ศัตรูเข้ามาละเราก็ได้จัดการกับป้อมที่มันเคยยืนมีที่ยืนในชีวิตของเราป้อมมันก็แค่นิสัยอย่างหนึ่งพี่น้องที่ฮักที่เฮาเนี่ยมาเป็นประจำประจำหรือกึดแบบนั้นเป็นประจำประจำนะที่ครั้งที่แล้วเฮาอู้ถึงถนนหนทางที่เป็นขี้เปอะเนาะที่เฮาขับไปแล้วแล้วเป็นห้องหลุมนั่นนะก็ปล่อยพวงมาลัยแล้วมันก็ไหลไปของมันเองได้นั่นน่ะนะเจ้าเฮาจะต้องหมุนพวงมาลัยไปทางอื่นฮื้อออกนอกเส้นทางเก่าพี่น้องเฮาต้องเลิกนิสัยเก่าๆนั่นแต่มันจะใช้เวลาและความพยายามเจ้าวิธีนี้ที่เฮาลองเนี่ยนี่นะเจ้าบ่ใจเป็นวิธีมายากลบ่ใจคาถาหรือคำอู้ที่จะเปลี่ยนเฮาที่เกิดขึ้นทันทีเนี่ยแล้วก็ปิ้ง หายแล้วก็เปลี่ยนเลยขอให้เฮาบ่ต้องเอาวิธีนี้ไปยะกลายเป็นพิธีกรรมทางศาสนาหรือว่าหยังบ่ใจ้นะเจ้าถ้าเฮาทำติดต่อกันติดต่อกันไปประมาณสี่สิบวันนะเจ้าถ้า สองสาม วันบ่ได้ยะก็บ่เจ็บเป็นหยังนะก็กลับมายะต่อไปเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเพียงแต่ขอให้เฮาพยายามยะให้ครบสี่สิบวันหรืออาจจะเมินกว่านั้นก็ได้นะเจ้ายะจนกว่าที่เฮาจะถึงจุดที่มันแตกแล้วก็หลุดปุ๊ดไปจากเฮาไปแล้วคำโกหกนั่นบ่มีความหมายเฮาบ่รู้สึกกับคำโกหกนั้นแล้วนะเจ้าตอนนี้ฟังมาแล้วรู้สึกจะได้เจ้าง่ายก็ยากนักเกินไปเนาะบ่ยากเนี้ยเนาะก็จะได้นะเจ้าลองทำดูเจ้าเป็นวิธีแบบตรงไปตรงมามันได้อ้อมมันได้อิงอย่างสักอย่างนะเจ้าจับคำคิดจุแล้วก็จัดการกับมันแล้วเอาความจริงมาแทนแล้วก็อ่านข้อพระคัมภีร์มันก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะเจ้าก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องทำเพราะว่าคำโกหกหลอกลวงนั่นมันยะให้เฮารู้สึกเหมือนกับเป็นความจริงเป็นเรื่องจริงนะเจ้าอยากจะบอกว่าในเวลาที่เฮาทำวิธีการนี้นะเจ้าเฮาอาจจะรู้สึกเหมือนกับเอาหัวตุบกำแพงเนาะตุ่มตุ่มมีอย่างเกิดขึ้นเสียเวลาจริงๆนะขอยกตัวอย่างให้เฮาเห็นภาพนะเจ้าก็คือมันเหมือนกับการพอหัวกำแพงที่เป็นปูนเนี่ยนี่นะเจ้าล้มลงต่อหน้าเฮาถ้าหัวกำแพงที่เป็นปูนเนี่ยมีความหนา ถ้าเฮาเอาบะหินลูกบอลใหญ่ๆเพื่อที่เฮาจะตุบให้มันล้มลงนะทำลายกำแพงนั่นนะมันจะมีก้อนเล็กบอลใหญ่ๆนะใส่เข้าไปสิบเต่าบุ้มสิบห้า สามสิบเต่ากำแพงก็ยังเหมือนเดิมบ่ถูกทำลายเตือแปลว่ากำแพงนั่นแข็งขนาดพี่น้องป้อมของเฮากำแพงก็ยังเหมือนเดิมนะเจ้านั่นคือความรู้สึกของเฮาตอนที่เฮาได้เริ่มทำวิธีการทำลายป้อมนี่ในสี่สิบวันของเฮานะเจ้าแต่ว่าในแต่ละวันที่เฮาตัดสินใจทำนั่นนะเจ้าเฮาตั้งใจที่จะทำเฮาตั้งใจที่จะเชื่อในความจริงของพระเจ้าบ่ว่าเฮาจะรู้สึกจะใดก็ตามเฮาจะยะนะเจ้าบ่ว่าเฮาจะรู้สึกเฮ้อบ่ได้ผลก้าหรือว่ารู้สึกแบบใดก็ตามเฮาได้ปฏิเสธคำคิดจุแล้วนะเจ้าฮู้ก็สิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นนะเจ้ากำแพงอาจจะดูเหมือนว่ายังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะตุ๊บเอามาหินตุ๊บเข้าไปกี่ข้างก็ยังเหมือนนั่นอ่ะสมมุติว่านะเจ้าข้างที่สามสิบเจ็ดตุ๊บไปตุ้มข้างที่สามสิบแปดตุ้มเฮ้ยเริ่มมีรอยแตกแล้วข้างที่สามสิบแปดเริ่มเห็นแล้วนะเจ้าแล้วก็ตุ๊บมันแหมกำสามสิบเก้าปุ้มชัดขึ้นสี่สิบปุ้มแตกในที่สุดกำแพงก็ทลายลงไปนะเจ้าพี่น้องที่ฮักถึงแม้ว่ากำแพงจะเริ่มแตกในข้างที่สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบเนาะแต่ถ้าบ่มีสามสิบเจ็ดข้างก่อนติตีกำแพงก็บ่ล่มทลายลงแน่นอนแม่นก็เจ้าสามสิบเจ็ดข้างที่เฮาได้ทุบได้ทุบมันก็ทำงานของมันอยู่แล้วก็ได้ผลสร้างความกระเทือนอยู่เนาะตุ่มตุ่มโครงสร้างมันก็ค่อยๆทลายลงนะเจ้านั่นคือการทำลายป้อมอาจจะใช้เวลาแต่ละครั้งมันมีผลที่จะทำลายได้นะเจ้า มีคำพยานจากผู้ชายคนหนึ่งนะเจ้าเขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือบ่ได้เขาเฮียนจ้ากว่าเปื่อนในจันแล้วก็ถูกคนอื่นฮ้องว่าง่าวไอ้เนาะเอออย่างมาอ่านบ่ได้เนาะอายุขนาดนี้ยังอ่านจ้าเนาะเฮียนจ้าง่าวเนาะเขาก็คิดว่าเออมีอย่างผิดปกติในตัวเขาก้านะนั่นเขาก็เลยเชื่อว่าเขาก็เป็นคนง่าวแล้วก็จ้ากว่าคนอื่นๆแล้วเขาก็ได้มาทำวิธีทำลายป้อมจับจุดคำโกหกแล้วก็เขาก็ปฏิเสธบ่เอาคำโกหกหลอกลวงที่ว่าเขาเป็นคนโง่คนง่าวและเขาเลือกเอาความจริงที่ว่าเขาสามารถทำทุกอย่างได้โดยมีพระเยซูผู้เสริมแห่งให้เขาและเขาเป็นผลงานสร้างที่ดีจากมือของพระเจ้าเพื่อให้ยะการงานที่ดีเขาก็ได้อธิษฐานออกเสียงออกมาทุกวันทุกวันนะเจ้าเขาบอกว่าสำหรับเขาบ่ใจสี่สิบวันพี่น้องเขาบอกว่าวันที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสามประมาณเจ้าแต่ว่าเขาพยายามทำเขาบอกว่าตอนนั้นความรู้สึกมันอัศจรรย์มากทึ่งมากแบบหลุดเปาะไปเลยพี่น้องสุดท้ายได้เจอว่าตนเองสามารถยืนสู้เพื่อตนเองได้เช่นในเหตุการณ์ตะก้อนเวลามีประชุมกันเขาก็จะบ่กล้าแสดงความคิดเห็นถ้าเขามีความคิดแตกต่างจากคนอื่นคิดว่าตนเองคงบ่เก่งบ่มีความสามารถปอเหมือนกับคนอื่นนะเจ้าก็เงียบๆฟังถ้าไม่เห็นต้อยก็เงียบไปฮะเนาะแต่ตอนนี้เขาบ่รู้สึกแบบนั้นแล้วเขาบ่ได้รู้สึกว่าคนอื่นจะพอเขาในแง่ลบคนอื่นจะดูถูกเขาเขาบ่ได้รู้สึกแบบนั้นเขาเห็นชีวิตของตนเองต่างไปจากเก่าและเขาก็มีเสรีภาพและความรู้สึกที่แบบโอ้ยสุดยอดแต้ๆนะเจ้าเขาก็กล้าแสดงความคิดเห็นออกมาเวลาบ่เห็นต้อยหรือว่าอย่างก็แบ่งปันได้นะเจ้าพี่น้องที่ฮักเฮาจะต้องตั้งใจมุ่งมั่นทำในระยะยาวตัวบ่ใช่ยากครั้งเดียวกำเดียวแล้วก็จบนะเจ้าเปาโลได้อู้ไว้ว่าในฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสามถึงสิบห้าเนาะบอกว่าฮือเฮาลืมสิ่งที่อยู่ตั้งหลังเฮาเหียแล้วก็ก้าวเหยียดไปสู่สิ่งที่อยู่ตั้งหน้าข้าพเจ้ามุ่งมุมานะไปสู่เป้าหมายเพื่อรางวัลคือการที่พระเจ้าฮ้องเพื่อไปสู่ชีวิตเบื้องบนโดยผ่านทางพระเยซูฉะนั้นเฮาทุกคนที่เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณแล้วเฮาก็ควรคิดแบบนี้เฮาจะต้องมีมุมมองระยะยาวของชีวิต Christian เหมือนอย่างที่เปาโลว่าเหยียดไปตั้งหน้าเพื่อไปสู่ชีวิตตั้งบนที่พระเยซูฮื้อเจ้าไม่ใช่ชีวิตสั้นๆเฮาต้องพอไปยาวๆเฮาอาจจะรู้สึกว่าบทเรียนนี้ชอบหนุนใจให้เฮากลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์เป็นเซตๆตั้งไว้ตั้งไว้อ่านทุกเช้าทุกวันคือเฮาเขียนป้อมต่างๆของเฮาออกมาแล้วก็ทำลายมันบ่ต้องคิดจะนั่นนะเจ้าถ้าเฮาคิดว่ามันเป็นแค่บทเรียนเป็นเซตเซตชุดๆเฮาอาจจะเริ่มได้แต่เฮาอาจจะยากบ่เสร็จเฮาอาจจะรู้สึกว่าหนักเกินไปฮื้อยาแหมแล้วฮื้อยาแหมแล้วแล้วเฮาก็จะล้มลงได้ล้มเหลวได้นะเจ้าแต่ว่าจะใดก็ตามฮื้อเฮาพอแบบระยะยาวฮื้อเฮาเริ่มทำฮื้อเสาะหาคำโกหกใหญ่ๆในชีวิตของเฮาอันน้อยๆก็อาจจะมีแต่เอาที่เป็นใหญ่ๆหลักๆก่อนเพื่อที่จะให้เฮาจัดการกับมันมุ่งมั่นหกอาทิตย์อ่าใช้เวลากับมันนะเจ้าเฮาก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงความคิดวิธีคิดแบบใหม่จิตใจแบบใหม่ในเรื่องนั้นๆนะเจ้า ยับได้หนึ่งอันก่อนแล้วก็ยะทีละอันนะเจ้าหลังจากที่จัดการกับไอ้หนึ่งอันนั้นแล้วก็มาจับตัวไม้แหมแล้วก็ยะแหมทีละคำโกหกทีละอันทีละอันนะเจ้าปีหนึ่งก็ได้ประมาณ แปดเก้าสิบ คำโกหกแล้วนะเจ้าเฮาก็จะมีเสรีภาพอิสรภาพกับมันนะเจ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงของตนเองเยอะได้เหมือนกันนะเจ้าเรื่องจริงก็คือเฮาทุกคนในที่นี้หลังจากที่ฟังเสร็จแล้ววันนี้ได้ฮู้ว่าบ่มีสิ่งไหนหรือว่าใครสามารถที่จะหยุดเฮาบ่ฮื้อเฮาเป็นคนที่พระเจ้าต้องการให้เฮาเป็นได้ถ้าเฮาได้ทำในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เฮาก็บ่มีไผหยุดเฮาได้นะเจ้าและเฮาได้ใช้อาวุธที่พระเจ้ามอบไว้ในมือของเฮาแล้วได้ตวยนะเจ้ามาถึงช่วงท้ายพักฮือคิดตอนนี้พี่น้องที่ฮักมาถึงจุดที่สำคัญในบทเรียนนี้ในบทเรียนเสรีภาพนะเจ้าคือวิธีการกระบวนการทำลายป้อมนะเจ้าเป็นพื้นฐานวิธีการช่วยเบื้องต้นกับคนหลายๆคนเพราะว่ามันช่วยให้เฮาเปลี่ยนวิธีคิดความคิดใหม่ก็คือฟื้นฟูความคิดจิตใจใหม่นั่นนะเจ้ามันจะนำเฮาไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะเจ้าเวลานี้คือเฮามาหามาเสาะหากันแล้วก็มาดูว่าอันไหนเป็นคำคิดจุคำโกหกที่เฮาเคยเชื่ออันใหญ่ๆหลักๆก่อนแล้วคือเฮาเริ่มทำกระบวนการทำลายป้อมนี้ไปด้วยกันนะเจ้าเดี๋ยวจะเขียนให้ดูว่ากระบวนการมีอย่างพองแล้วก็จะอู้กันแหมกำนะเจ้าอ่ะกระบวนการก็คือเฮาจับมันได้แล้วเนาะว่ามันคือหยังนะเจ้าแล้วก็มาดูผลกระทบที่มันมีในชีวิตเฮาเนี่ยมันยากให้เฮาเป็นคนจะใดแล้วก็อันที่สามคือข้อพระคัมภีร์ความจริงของพระเจ้าว่าจะใดอันที่สี่คือปฏิเสธบ่เอามันแล้วก็ยอมเอาความจริงมาแทนแล้วก็อธิษฐานนะเจ้าพระเจ้าลูกปฏิเสธคำโกหกที่ว่าลูกเป็นคนสกปรกบ่สะอาดใช้การบ่ได้ลูกขอประกาศว่าลูกได้รับการชำระให้สะอาดแล้วโดยพระเยซูและเป็นผลงานสร้างของพระเจ้าเพื่อที่จะให้ทำการงานที่ดีของพระองค์ต่อไปอ่าอันที่ห้าคือทุกๆวันเขาก็อ่านข้อพระคัมภีร์ที่เขาเสาะได้มานั่นอ่านอ่านเกี่ยวกับความจริงของพระเจ้าพระเจ้า ลองนึกภาพลองคิดดูว่ามันจะเปลี่ยนให้เขาเป็นคนแบบไหนนะเจ้าแต่ก่อนเคยเชื่อว่าเป็นเจ้านี่ก็เลยให้เขาเป็นคนเจ้านี่แบบนี้แต่เดี๋ยวเนี่ยเขาบ่เอาคำโกหกแล้วแต่เขาเชื่อในความจริงมันจะให้เขาเป็นคนแบบไหนโอ้น่าตื่นเต้นนะเจ้า